เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวประจำวันที่ 5 มิถุนายน วันนี้เรามาเริ่มกันที่ผลงานเกมทีมชาติเมื่อคืนที่ผ่านมากันก่อนนะครับไปดูกันว่ามีนักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเรานั้นมีใครกันบ้างที่ลงทำศึกครับมาเริ่มกันที่คู่แรกในเกมที่ทีมชาติโปรตุเกสเปิดบ้านเอาชนะฟินแลนด์ไป 4-2 โดยเกมนี้ครับบรูโน่ เฟร์นันเดสกับดิโอโก ดาโล 2 ดาวเตะของผีแดงเรานะก็ได้ลงเล่นไปในช่วงครึ่งหลังและด้วยกับเฉพาะบรูโน่ เฟร์นันเดสที่ก็ยังคงรักษาผลงานอันร้อนแรงไว้ได้อย่างต่อเนื่องด้วยการยิงช่วยทีมไป 2 ประตูในเกมนี้ครับกับประตูขึ้นนำ 3-0 ด้วยการยิงไกลนอกกรอบสุดสวยและก็ประตูตอกฝาโรง 4-2 กับลูกแปรเล่นทางสุดเหนือชั้นเลยครับทำให้สถิติของบรูโน่ เฟร์นันเดสตั้งแต่จบหลังทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลโลก 2022 เป็นต้นมา เจ้าตัวเนี่ยก็ทำไปแล้วถึง 9 ประตูกับอีก 8 แอสซิสต์ครับจากการลงสนาม 10 เกมหลังสุดให้กับทีมชาติโปรตุเกสและกับสถิติเด่นๆของเจ้าตัวในเกมเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับก็มีทั้งการวางบอลยาวเข้าเป้า 100% บอลสั้นแม่นยำ 92% จากทั้งหมด 50 ครั้ง สร้างโอกาสให้กับเพื่อนร่วมทีมไป 2 ครั้ง หาโอกาสยิงได้ 4 ครั้งครับก่อนจะทำได้ 2 ประตูด้วยกันนอกจากนี้ในโปรแกรมทีมชาติเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับเอาตายบายินเดียประตูมือ 2 ของทีมปีศาจแดงเราก็ได้ลงเล่นครบ 90 นาทีเต็มในเกมที่ตุรกีบุกไปเสมออิตาลี 0-0 ด้วยครับไปต่อกันที่เรื่องราวของโซฟิยาน อัมราบัตมิดฟิลด์ตัวยืมของทีมนะครับที่ก็กลับมาเรียกฟอร์มเก่งได้ในช่วงท้ายซีซั่นและก็ถือว่ามีส่วนสำคัญอย่างมากนะครับในเกมที่แมนยูไนเต็ดของเรานะปราบแมนซิตี้ 2-1 ในเกมรอบชิง FA ครับด้วยการเล่นเกมรับได้อย่างแข็งแกร่งซึ่งตอนนี้เจ้าตัวก็หมดสัญญายืมตัวไปแล้วและก็กำลังรอการตัดสินอนาคตของตัวเขาจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดว่าจะเอายังไงครับจะซื้อขาดหรือเปล่าด้วยกับอัปเดตล่าสุดกับเรื่องนี้ครับทางแอนดี้มิเทนนักข่าวชื่อดังสายปีศาจแดงของเรานะก็ได้ออกมาระบุว่าโซฟิยาน อัมราบัตต้องการอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อไปและตัวเขาก็กำลังรอการตัดสินใจจากบอร์ดบริหารของทีมอยู่อย่างใจจดใจจ่อเลยครับถึงแม้ว่าตอนนี้ตัวเขาเนี่ยจะได้รับข้อเสนอมากถึง 8 สโมสรครับที่ยื่นเข้ามาให้พิจารณาแล้วไม่ว่าจะเป็นทั้งในอังกฤษอิตาลีสเปนและก็ซาอุดิอาระเบียและก็มีการเน้นย้ำนะครับว่ามี1สโมสรเป็นคู่แข่งสำคัญของปีศาจแดงเราด้วยแต่ก็ไม่ได้มีการระบุชื่อทีมนะครับนอกจากนี้ครับก็ยังมีการเปิดเผยด้วยว่าในเกมที่แมนยูไนเต็ดของเรานั้นเปิดบ้านพ่ายกับอาร์เซนอลไป 1-0 เมื่อช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาในเกมดังกล่าวเนี่ยเป็นเกมแรกๆที่อัมราบัตเริ่มต้นทำได้ดีครับด้วยการที่ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงเกมแรกให้กับทีมในรอบกว่า 11 เกมซึ่งในเกมดังกล่าวนี้ครับเจ้าตัวได้เข้าไปบอกกับเอริค เทนฮากว่าต้องการจะลงเล่นตำแหน่งถนัดก็คือเบอร์ 6 ก่อนที่ผลงานของเจ้าตัวจะออกมาดีในเกมแมตช์นั้นซึ่งจากนั้นอีก 3 เกมต่อมานะครับตัวอัมราบัตก็ได้ลงเล่นตำแหน่งเบอร์ 6 อย่างต่อเนื่องและทีมก็ชนะคู่แข่งมาทุกนัดเลยครับไล่มาตั้งแต่ชนะนิวคาสเซิล 3-2 ชนะไบรตัน 2-0 และก็ชนะแมนซิตี้ 2-1 ครับกับเรื่องของโซฟิยาน อัมราบัตยังไม่หมดเท่านี้นะครับล่าสุดทางดานิเอเล่ ปลาเด้ ผู้อำนวยการกีฬาสโมสรฟิออเรนติน่าก็ได้ออกมาเผยเองเลยครับว่าตัวอัมราบัตนะคงไม่ได้อยากจะกลับมาที่สโมสรแล้ว เขาต้องการจะเล่นอยู่ในอังกฤษต่อไปครับและถึงแม้ว่าทีมอยากจะได้ตัวเขากลับมามากแค่ไหนก็ตาม ซึ่งกับเรื่องดังกล่าวนะครับดานิเอเล่ ปราเดก็ได้ระบุผ่านสื่ออิตาลีว่า ผมคิดว่าโซฟิยานอัมราบัตต้องการเล่นในพรีเมียร์ลีกต่อไป แต่ทว่าทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะยังไม่ได้บอกอะไรกับเราเลยนะ ผมอยากเก็บอัมราบัตไว้ที่ฟิออเรนติน่าไว้ก็จริง แต่ผมคิดว่าเขาคงมีแผนแตกต่างจากเรา และต้องการอยู่ในอังกฤษต่อไป ทั้งนี้กับดีลของโซฟิยานอัมราบัตนะครับก็ต้องลุ้นกันต่อว่าแมนยูไนเต็ดของเราเนี่ยจะซื้อขาดหรือเปล่า ซึ่งทัพปีศาจแดงของเรานะครับก็สามารถซื้อขาดได้ที่ราคา 17.1 ล้านปอนด์และหากว่านักเตะย้ายมาและก็ทำผลงานได้ดีนะครับทีมปีศาจแดงของเราเนี่ยก็ต้องจ่าย add-on ตามโครงสร้างอีกประมาณ 4.2 ล้านปอนด์ด้วยกันครับ ไปต่อกันที่ข่าวลือร่วมกับไมเคิลอูลิเซ่ปีกจากคริสตัลพาเลสกันบ้างนะครับดิต้องบอกแบบนี้ก่อนนอหลังจากที่หนึ่งในกองหลังเป้าหมายของทีมปีศาจแดงเรานั่นก็คือโตซินอาดาราบิโอโยกองหลังที่เพิ่งจะหมดสัญญากับฟูลแลมโดนเชลซีปาดหน้าคว้าตัวไปร่วมทีมด้วยการยืนยันจากฟาบริซิโอโรมาโนแล้วนั้น ล่าสุดนะครับทีมสิงห์บลูเชลซีก็ยังคงเดินหน้าเร่งเครื่องแบบเต็มสูบต่อเนื่องเลยครับด้วยการเตรียมนัดพบเอเย่นของไมเคิลอูลิเซ่ปีกตัวเก่งของคริสตัลพาเลสอีกหนึ่งนักเตะเป้าหมายของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราที่ก็ได้เล็งไว้ตั้งนานมากแล้วครับซึ่งทางเชลซีนะก็หวังจะดึงปีกรายนี้เข้าไปเสริมความแข็งแกร่ง ส่วนในขณะที่ฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นก็ยังไร้วี่แววความเคลื่อนไหวในดีลนี้ครับ แต่นั่นก็อาจจะเป็นเพราะว่าบอร์ดของทีมนะยังไม่มีการตัดสินอนาคตของเอริค เทนฮากเลยนั่นเองทำให้เรื่องการซื้อตัวนักเตะก็เลยถูกดองไว้ก่อนครับ นอกจากนี้ครับในดีลของไมเคิลโอลิเซ่เนี่ยก็ยังมีรายงานเพิ่มเติมจากทางเบนจาคอบส์อีกหนึ่งนักข่าวชื่อดังนะครับที่ได้เผยว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและก็เชลซีกำลังแข่งขันกันโดยตรง ในการแย่งคว้าตัวไมเคิลโอลิเซ่มาร่วมทีมครับซึ่งถึงแม้ว่าตัวนักเตะเนี่ยอยากจะย้ายมาร่วมทัพปีศาจแดงมากกว่า แต่หากว่าทางเชลซีนำเสนอโปรเจกต์ที่น่าสนใจ มีผู้จัดการทีมที่พร้อมจะพูดคุยถึงแผนงานอนาคต และก็รุกการเจรจาได้เร็วกว่า มันก็มีความเป็นไปได้สูงครับที่ไมเคิลโอลิเซ่จะเลือกย้ายไปอยู่กับเชลซีแทน ไปต่อกันที่เรื่องที่หลายคนกำลังรอคอยและอยากรู้ผลกันสักทีนะครับว่าจะออกมายังไงกับอนาคตของเอริค เทนฮากกุนซือของทีมปีศาจแดงเรา ที่ตอนนี้ก็ยังอยู่ในขั้นตอนการตัดสินใจของบอร์ดบริหารสโมสร ด้วยกับความคืบหน้าล่าสุดกับเรื่องนี้นะครับก็มีอัปเดตจากทางเบนจาคอบส์ออกมาระบุว่าทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเราเนี่ยกำลังอยู่ในขั้นตอนการพิจารณาอย่างถี่ถ้วน และก็เป็นไปอย่างถูกต้องที่สุดครับดินะตอนนี้ก็มีชองโคลดบลังรักษาการ CEO ของทีมได้รับมอบหมายทำหน้าที่หาข้อมูลเพื่อ support การทำงานของเอริค เทนฮากตลอดช่วงที่ผ่านมา ว่ามีข้อดียังไงบ้างถึงจะได้มีโอกาสทำทีมต่อไปตามสัญญา ในขณะที่เซอร์เดฟเบลฟอร์ดมือขวาคนเก่งของเซอร์จิมแรดคลิฟก็ได้รับหน้าที่หาข้อมูลที่ผิดพลาดถึงการทำงานของเอริค เทนฮากตลอดช่วงที่ผ่านมาเช่นกัน ด้วยทั้งสองฝ่ายนะครับก็ได้นำเสนอชุดข้อมูลจากทั้งสองมุมมองที่ต่างกันในกระบวนการตรวจสอบการทำงานในซีซั่นที่ผ่านมาแล้วด้วยครับทั้งนี้ในฝั่งของชองโคลดบลังก็ได้นำเรื่องแชมป์ FA ครับเป็นตัวชูโรงให้กับเอริค เทนฮากส่วนเซอร์เดฟเบลฟอร์ดนะครับก็เอาผลงานโดยรวมเป็นตัวชูโรงของเขาเช่นกันซึ่งก็ไม่น่าแปลกใจนะครับที่เราจะเห็นเซอร์เดฟเบลฟอร์ดเนี่ยเข้าไปชมเกมของทีมแทบจะทุกนัดเลยครับที่ลงสนามและก็อย่างที่เราเห็นกันครับว่าผลงานในเกมลีกของทีมน่ะมันก็แย่จริงทำไมนี่จึงเป็นการตัดสินใจที่ยากลำบากของบอร์ดบริหารนั่นเองครับ เราไปต่อกันที่อีกดีลการเสริมทีมในตำแหน่งต่างๆหลังบ้านของทีมกันนะครับที่ตั้งแต่เซอร์จิมแรดคลิฟหัวเรือใหญ่ของ Ineos เข้ามาซื้อหุ้นของทีมนั้นก็เรียกได้ว่ามีการโละทิ้งและก็เปลี่ยนใหม่ทั้งหมดแทบยกชุดเลยครับโดยการนำเข้าทีมงานหลังบ้านของทีมไม่ว่าจะเป็นการดึงตัวโอมาเบราดา CEO คนใหม่ที่ดึงมาจากแมนซิตี้เจสันวิลค็อกซ์ผู้ในการฝ่ายเทคนิคคนใหม่ที่ก็ไปดึงมาจากเซาท์แฮมป์ตันและก็รวมไปถึงแดนแอชเวิร์ดว่าที่ผู้ในการสโมสรคนใหม่ที่ไปดึงมาจากนิวคาสเซิลล่าสุดนะครับภารกิจนี้ก็ยังไม่เสร็จสิ้น Ineos จัดการไปดึงตัวโทบี้เคลกอดีตฝ่ายบริหารด้านสื่อสารองค์กรของเชลซีและก็แมนเชสเตอร์ซิตี้เข้ามารับตำแหน่งประธานเจ้าที่ฝ่ายสื่อสารคนใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราครับดูจะมีการเริ่มงานตั้งแต่วันพุธนี้เป็นต้นไปด้วยนอกจากนี้ครับก็ยังมีการเผยว่าตัวของโทบี้เคลกนะก็เป็นหนึ่งในมือทำงานคนสนิทของโอมาเบราดาว่าที่ CEO คนใหม่ของสโมสรที่จะเริ่มทำงานในวันที่ 13 กรกฎาคมหรือว่าช่วงกลางเดือนหน้านี้ด้วยครับด้วยณเวลานี้นะครับชองโคลดบลังอีกหนึ่งคนสนิทของเซอร์จิมแรดคลิฟก็จะทำหน้าที่รักษาการ CEO ของสโมสรไปพลางๆก่อนนั่นเองครับ
หากชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผม และอย่าลืมไปกดไลค์กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม